ครูสิตาตอกย้ำความปังที่สุดของสินค้าแบรนด์ไทยที่ไปไกลระดับโลกกับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำวินาทีนี้คงต้องยกให้กับนักธุรกิจสาวสวยคุณพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุล หรือครูสิตา ไลฟ์โค้ชชื่อดังบนโลกออนไลน์ และผู้ก่อตั้งการตลาดเหนือมนุษย์แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่จดลิขสิทธิ์เป็นของตนเอง สู่การพัฒนามาเป็นระบบ TSW ภายใต้แบรนด์ TSW ที่มีสินค้ามากกว่า ห้าสิบ รายการ ที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้นจัดงานฉลองความสำเร็จที่สุดของสินค้าแบรนด์ไทย ที่ไปไกลระดับโลก สามารถสร้างรายได้ใน หนึ่ง ปี สามร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยไม่ได้มีการยิงแอดโฆษณา หรือจ้างดาราเน็ตไอดอลมาช่วยในการประชาสัมพันธ์ทำการตลาดให้กับสินค้า จนเป็นที่มาของแฮชแท็กการจัดงาน TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา ไปฟังครูสิตาเปิดใจถึงรางวัลและธุรกิจสุดปังกันเลยค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
ค่ะ การจัดงานวันนี้นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดนี้เราจัดกันหลายหลายรอบแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นการตอกย้ำค่ะว่าคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาก็แล้วแต่เนาะทุกคนย่อมเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราครูเองก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคค่ะ จนมายืนหยัดตรงนี้ยืนยันอยู่ตรงนี้จะสู้ไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายเนาะว่าจะนำแบรนด์ไทยไปไกลระดับโลก นี่คือการตอกย้ำว่าเราจัดที่นี่ International Hall เพื่อประกาศให้กับคนทั้งโลกรู้ว่าสินค้าไทยก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ความตั้งใจของการจัดงานในวันนี้คืออะไรอะคะ
คือการบอกให้คนอื่นรู้ว่าประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ แต่ว่าพลังของคนไทยที่เขามีพลังด้านดีเนี่ยมันยังมีอยู่จริงนะ แล้วก็ทุกๆคนก็สามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ถ้าเรารวมพลังกันพลังทีมเวิร์กแม้จะมีไม่กี่คน แต่สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาลครูเองสร้างลูกศิษย์มากมายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตกัมพูเดียนะคะมี Queen of Universe ราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เข้าไปเปลี่ยนแล้วหนึ่งไลค์มีคนดูเป็นแสนเป็นล้านคน ดังนั้นจากการที่เขาเป็นลูกศิษย์เราวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และเราได้ส่งต่อสิ่งนี้กับคนทั่วโลกมันประจักษ์ต่อสายตาเราอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลก แต่การจัดแบบนี้เพื่อตอกย้ำให้คนอื่นรู้ว่าวันนี้ถ้าเรามีจุดยืนที่ชัดเจนมากพอ การไปต่อ การไปต่อและการไปต่อ เท่านั้นจึงจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราของจริงหรือเปล่าค่ะ
กิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมของการให้นะคะ เราคืนกำไรให้กับลูกค้าตัวแทนคนที่รักกัน คือเราจะแทบไม่ใช้ดาราเน็ตไอดอลเลย เพราะเราอยากให้ทุกคนที่มีความรักความศรัทธากันจริงๆ ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งความสุข แห่งความอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึกในหัวใจความคิดทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าที่นี่คือพลังแห่งการหลอมรวมความศรัทธาและการให้ค่ะ
เห็น
มีการวางเป้าในปีนี้อย่างไรบ้างครับว่าโปรเจกต์แรกก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วในปีนี้ค่ะ
ปีนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่าพันนะคะ อันนี้ขั้นต่ำนะคะ เพราะว่า สิ่งสำคัญมากที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินค่ะ แต่จำนวนของคนที่ประสบความสำเร็จยืนเคียงข้างเรา วันนี้ขั้นต่ำที่ครูจะสร้างคนให้ประสบความสำเร็จ มีร้อยล้านแน่นอนเนี่ยขั้นต่ำหนึ่งร้อยคน เพราะว่าครูสร้างมาแล้วเยอะ ยังไม่รวมกับคนที่มีรายได้หลักล้าน ไม่ใช่แค่คนไทยต่างประเทศ ผู้หญิงไทยในต่างแดน เราจะกู้ศักดิ์ศรีความเป็นไทยกลับคืนมารวมถึงเอเชียนะคะ ให้คนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยหรือว่าคนเอเชียก็มีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
เห็นว่ากิจกรรมภายในงานจะมีการขึ้นเสวนาหรือว่าให้ความรู้ของจากเอ่อตัวแทนหรืออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นคนที่หลอมรวมการประสบความสำเร็จ มีทั้งคนทั้งเป็นอ่าด็อกเตอร์ มีทั้งเจ้าของกิจการระดับร้อยล้าน สองร้อยล้าน หรือคนที่ยากจนกินมาม่าครึ่งห่อนะคะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจสาวโรงงานยันเจ้าของกิจการระดับประเทศวันนี้เข้ามาจอยโปรเจกต์กับเรา เพราะว่าอยากจะขยายระบบที่เรียกว่า TSW ออกไปช่วยเหลือผู้คนทั้งโลกนั่นเองค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากสักนิดหนึ่งค่ะฝากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่
สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ ต่อให้คนจะคิดหรือไม่คิดกับเรายังไง ยังไงวันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจที่จะไปต่อในชีวิตของคุณเองนะคะ วันนี้ครูเชื่อว่าพลังของความดีจะคุ้มครองทุกอย่าง ถ้าวันนี้เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่ามันดีแน่นอน ถ้าดีก็ทำค่ะ ถ้าชั่วเราก็เลิกแค่นั้นเองนะคะ คิดแค่นี้นะคะ ดังนั้นคิดว่ายิ่งหวง ยิ่งหาย ยิ่งให้ยิ่งหอม ตลอดหกปีที่ครูอยู่มาครูรอดมาจากการช่วยเหลือผู้คนและการทำดี และเป็นจุดยืนที่จะไปต่อไปแค่ตายค่ะ แค่นั้นเอง เพราะคนเราชีวิตสั้นเกินกว่าจะมานั่งอิจฉาริษยากัน ดังนั้นไปต่อด้านดีดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
โอเค